สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ช่องนายแขกวาไรตี้ก็พามาชมธรรมชาติของอ่าวดงตาลนะครับ อาตอนนี้ก็น้องๆครับที่มาฝึกเรือใบ ก็เตรียมที่จะออกฝึกกันแล้วนะครับ อ้าวนี่ผู้ปกครองก็พาลูกๆหลานๆมานะครับโอ้เยอะเลยครับ เยอะเลยเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์สโมสรเรือใบของกองทัพเรือนะครับ เป็นการฝึกเด็กๆให้รักการกีฬานะครับ ตอนนี้อนาคตทีมชาติไทยเลยครับ ก็มาจากสโมสรเรือใบของราชนาวีนี่แหละครับ นี่เลย อนาคตทีมชาติทั้งนั้น หรืออาจจะมีทีมชาติตัวเล็กอยู่ในนี้ก็ได้ ก็จะมีการ์ดคอยดูแลนะครับ มีเรือยางสำหรับช่วยเหลือ วันนี้อากาศดีครับ แดดร่มลมตกไม่ร้อน สนุกสนานกันเลยครับเด็กๆ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมเรือนะครับ อ่า นี่ก็ใส่หางเสือละ ใส่หางเสือกันแล้วครับ แล้วขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว เตรียมที่จะโต้คลื่น เรือคายักก็มีนะครับ ผู้ปกครองก็มาเฝ้าลูกหลานครับ อ้าวออกแล้วออกแล้ว บรรยากาศของอ่าวดงตาลนะครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็นเขื่อนหินนะครับ เขื่อนหิน อืม กันคลื่น แล้วก็ มีการเตรียมที่จะทำ โน่นเลยครับ กองหินขนาดใหญ่ ลงมาวางแล้วครับ เตรียมทำเขื่อน กันคลื่น แต่ก่อนตั้งปีตั้งแต่ปี สามศูนย์นะครับ ผมก็มาอยู่ที่นี่หนึ่งปีหลังกลับจากชายแดน ไปชายแดนเมื่อปีสองเก้า ตอนนั้นแถวนี้นะครับ ไม่มีเขื่อน เป็นชายหาดแล้วก็น้ำก็ คลื่นเซาะฝั่งเข้ามาลึก ตรงไกลๆโน้น ในส่วนของ เทศบาลเขาก็มาทำเขื่อนนะครับ ในด้านนี้ก็จะเป็นเขตพื้นที่ของ ทหารเรือ นี่ก็เริ่มวางหินแล้วครับเริ่มวางหินแล้ว ไกลโน้นก็จะเป็นท่าเรือของ ตำรวจน้ำครับท่าเรือตำรวจน้ำ แล้วก็ จุดโน้นก็จะเป็น เกาะพระนะครับเกาะที่มนุษย์กบอยู่ นี่เกาะพระเกาะมนุษย์กบอยู่นะครับ ไกลสุดโน้นไกลสุดโน้นก็จะเป็นเขากรมหลวงชุมพรนะครับ ใครที่มาสัตหีบก็จะมาสักการะ เสด็จเตี่ยของเรานะครับกรมหลวงชุมพร ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อู่เรือมหิดลก็จะมี เรือจักรีนฤเบศรจอดอยู่แล้วก็ เป็นเป็น ตอนนี้ ก็ซ่อม ดาดฟ้าเสร็จแล้วนะครับก็ให้ขึ้นชมได้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายแขกวาไรตี้นะครับ จะมีคลิป ดีๆมีสาระมานำเสนอเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ